อันนี้เปิดใจด็อกเตอร์
เออ
แต่งเจ้าบ่าวนักธุรกิจ
อืม
ป๊าดแต่ก็ดีเด้อ
อืม
เพิ่นได้เป็นด็อกเตอร์ บ้านติดกันเด้
อืม
อายุห่างยี่สิบปีพบรักเพราะพายุซัดต้นไม้ล้มทับกำแพง
โอ้โหได้ช่วยกันตัดช่วยกันงัดใช่ไหม้
โอ โทรหาให้รับผิดชอบ
เออ
เออแล้วคบกันมาได้บัดเนี่ยท่ามความ
นั่นนั่นนั่น
เออบัดทีนี้พอได้โทรศัพท์กันแล้วก็ท่ามไทยกันได้บัดทีเนี้ย
เออเออเจ้าซื้อหยังผัวจะมีไป
เออ ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลบางระกำอำเภอบางระกำจังหวัด
อืม พิษณุโลกอืม
พิษณุโลกเอ อมีวิวาห์ระหว่างเจ้าบ่าวนักธุรกิจ
โอ้โห
ค่ะ กับเจ้าสาวดีกรีด็อกเตอร์พุนเด
ปาด
ทั้งคู่อายุห่างกันยี่สิบปี
โอ้
อ่ามีแต่คนรวยเด้อเนาะพอกัน
คนรวยเนาะ
แสดงว่าเป็นหมู่บ้านคนรวย
เออ
กำแพงสูงเชียวเจ้าสาวคือด็อกเตอร์นัท
อืม
นิชา
อืม
สารวัตรกำนันตำบลวังน้ำคู่อ่าเจ้าบ่าวก็คือนายธนพัฒน์ อ่า
แต่แต่แต่ฉันมองอยู่นี่น่าจะผู้หญิงแก่กว่ายี่สิบปีนะ
ผู้ชายล่ะแก่ค่ะ
เอาดีๆนะ
ผู้ชายแก่ผู้ชายแก่
เฮ้ยฉันดูแล้วหนุ่มๆนะอ่ะให้มันจบก่อนก่อนที่จะมาทะเลาะกัน
ผู้ชาย อ่า ไม่รู้ มีนายอัคโชคสุวรรณทองในอำเภอเมืองพิษณุโลกเป็นประธานพิธีอวยพรให้คู่บ่าวสาว
อืม อืม
มีญาติพี่น้องและผู้นำท้องถิ่นมาร่วมเป็นสักขีพยานบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่นค่ะ
อืม
เจ้าสาวเผยว่าตนเป็นสาวโสดมานานเอาดูหน้าโอ้ยเจ้าสาวอายุเยอะกว่าจริงๆเออ
โอ้สายตาฉันถึง เธอแพ้ฉันทุกอย่างเลย
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านข่าวให้จบก่อนโอ้
เดี๋ยวค่อยว่ากันนะ เธอแพ้ฉันหลายรอบแล้วเธอจะโดนปรับหลายคดีนะ
อย่าเพิ่ง โอเค เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่านข่าวคดีส่วนตัวเอาไว้เคลียร์กันในมุ้ง <laughs> เจ้าสาวเผยว่าตนเป็นสาวโสดมานานแล้วแหละ
<laughs> โอ้โห อืม
เออเป็นคนระวังเนื้อระวังตัว
อืม
กำแพงบ้านสูงมิดชิดเลย
อืม
เออมีต้นไม้ล้อมรอบ เมื่อช่วงหกปีที่แล้วอ่ะเกิดลมพายุซัดต้นไม้
อืม
ต้นไม้ใหญ่ฝั่งบ้าน เจ้าบ่าวล้ม
อืม
มาทับกำแพง เป็นทำให้บ้านตัวเองอ่ะเสียหาย
อืม
ตนจึงสอบถามผู้ใหญ่บ้านว่า ข้างบ้านเป็นใครเหรอ
เออ
ขอเบอร์เพื่อจะโทรศัพท์ให้เข้ามารับผิดชอบค่าใช้จ่าย
นั่น
ในการซ่อมแซมได้ไหม
โอ้
ช่วงระยะหลังๆเจ้าบ่าวได้โทรมาสอบถามว่า
อืม
มีใครตัดหญ้าให้ไหมคุณเด้โทรมาถามว่ามีผู้ใดตัดหญ้าให้บอถ้าไม่มีจะไปตัดให้พร้อมกับพูดคุยถาม
เออ เออ เออ
สารทุกข์สุขดิบเลื่อยมาเออ
เออ
และมีความเป็นห่วงเป็นใยตลอดมาตนจึงใจอ่อนเพราะว่า
ถามว่า บ้านเธอหญ้าเยอะไหม
เออพอปลาล้อมปลาแหลมนี่แหละ
นา นาเธอหญ้าเยอะไหม
เนี่ย เออพอปลาล้อมปลาแหลม
เดี๋ยวฉันจะไปตัดให้จะไปไถให้พรวนดินให้
<laughs>
ไปเปล่งน้ำ
เข้านาให้
ใส่นาน้อง
เอาฟัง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 มันจะแปล
<laughs>
เออมีคนตัดหญ้าให้ไหมเป็นห่วงเป็นใยดิ
เอ อนั่นนั่นนั่น
ตนก็เลยใจอ่อนเพราะว่าตนเนี่ยว่าจะครองโสดเด้
นั่น จนตาย
เออ
เออ
เพราะว่ามันไม่เคยมีใครมาเอาอกเอาใจเช่นเจ้าบ่าวจึงคบหากันมาตั้งแต่นั่นมา
เออ เออ
กระทั่งตกลงปลงใจกันจัดงานแต่งงานขึ้นในวันนี้
สรุปใครแต่งใคร
แม้ว่า แต่งด้วยกันนั่นแหละเจ้าบ่าวก็เป็นมหาเศรษฐีเนาะ
แต่งด้วยกัน โอ้
เออแม้อายุห่างกันยี่สิบปีแต่คงไม่มีปัญหาหรอก
เออ
เนื่องจากความเข้าอกเข้าใจกันโอ
เออ
้